มีอีกสายหนึ่งนะคะ คุณเจริญชัยนะคะ คุณเจริญชัยค่ะ ก็คุยเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณเจริญชัยคะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะเล่าเรื่องอาหารการกินสักหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม
ไปไหนมา
ประสบการณ์ครั้งล่าสุดไปไหนมาครับคุณเจริญชัยครับ
ล่าสุดก็ ไปอยู่ที่ เขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่
อืม
ครับผม
มีอาหารอะไรที่อร่อยครับที่เขาใหญ่ เล่าให้ฟังบ้างครับ
รู้สึกจะเป็น ไปพักแถวบ้านพี่ชายแถวลำตะคอง
ครับ
อือหือ
ครับผมก็
ลำ
มีเขาทำ ลาบนะฮะลาบ
ลาบอะไรครับลาบไก่ลาบหมู
ลาบหมูครับลาบหมูรู้สึก
ครับ
อืม
อร่อยมากครับ
โอ้โห
ครับผม
ไปพักบนเขาใหญ่หรือว่าไปพักที่
ไปพักแถว ใกล้ เขื่อนลำตะคองครับ
ครับ
ครับผม
อ๋ออยู่ใน
ห่างจากเขาใหญ่
ยังอยู่ริมถนนนี่เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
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 พี่ยนต์มีอะไรจะ แนะนำอะไรครับที่ละแวกนั้นนะครับ
ที่เขื่อนนั้นสวยจังเลยนะคุณยนต์
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
แถวนั้นผมเห็นแต่ปลาเผาลำตะคองใช่ไหมครับ
ครับผม
เรียงเป็นแถวเลยครับ
เออแล้วคุณเจริญชัยได้กิน
ชาวบ้านก็ค่อยกิน
ได้ทานปลาเผาป่ะคะ
ก็ปลาเผาก็ได้ทานครับ
อืม
ก็อร่อยดีครับมันปลา
ปลาอะไรคะปลาอะไร
แม่ เป็น ผมไม่ทราบชนิดนะฮะแต่ว่า พี่เขาไปตกมาให้
อ๋อ
ครับครับ
ทานอย่างเดียว
ครับผม
ค่ะ
แล้วเป็นคนชอบทำอาหารด้วยไหมครับ
ก็ชอบทำก็ทำพวก ต้มจืดต้มอะไรพวกทั่วๆไปครับพวกแกงจืดเต้าหู้หมูสับอะไรง่ายๆทานง่ายครับ
อือหือ อ๋อค่ะ
ครับครับ
อ่ะรสไม่จัดเท่าไหร่
ใช่ฮะ
อือหือ
ไม่ค่อยชอบทานรส
ค่ะ
จัดเท่าไหร่
ได้ค่ะโอเคค่ะคุณเจริญชัยก็
อ๋อ ครับผม
ได้รางวัลไปเป็นท่านที่สองนะคะ
ครับ
ผม
นะคะรางวัลจาก
ขอบคุณมากครับ
โอบองแปงนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวบอกเบอร์กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะก็โทรเข้ามาได้นะคะ026918438ถึง9ค่ะ ผู้บริ
เป็นไงครับพี่ยนต์วันนี้ไปอะไรลงคะแนนหรือยังครับ
ยังครับกล่าวว่า แล้วก็จะออกไปทีเดียวเลยครับ
ค่ะ
อืม
ครับเมื่อกี้พอคุยกันเรื่องการกินอะไรเยอะๆคือเราอาจจะสนุกสนานไปกับการกินกันในช่วงนี้นะครับเพราะเป็นช่วงเฉลิมฉลองกันนะแต่อยากจะเตือน
ครับ
<laughs> ทุกคนที่ฟังอยู่นิดนึงนะครับว่าคือกินอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่ว่าพยายามทำอะไรให้มัน balance กันนิดนึงเช่นการออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะครับ
ดีมากใช่ใช่
คือหลังจากที่กินไปแล้วก็หาเวลาทำกิจกรรมให้มันได้เหงื่อซะหน่อยจะได้ละลายอะไรที่เรากินกันเข้าไปนะครับ
อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นไขมันสะสมใช่ไหมพี่
คือรู้สึกว่าพอยิ่งแก่แล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะเริ่มเคลื่อนไหวน้อยกิจกรรมน้อยออกกำลังน้อยอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่กินเข้าไปมันเหลือหมดเลย
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นต้องระวังตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะแต่คุณสุริยนต์นี่คงไม่ได้ไว้พุงแน่นอนเลยฟังจากคุณขาบเล่าเนี่ยใช่ไหมคะ
ก็
หุ่นดีตลอด
<laughs>
แต่พยายามออกกำลังกายนะครับผมออกกำลังกายหนักคือเล่นประมาณอย่างน้อย3วัน3 วันเป็นหลักเล่น
เล่นเล่นอะไรเอ่ยครับพี่
เล่นอะไรคะ
เทนนิสครับ
อ๋อค่ะ
อืม
ก็อย่างน้อย2ชั่วโมงเนี่ยสัปดาห์ละ3วันบางวันก็บางสัปดาห์ก็เพิ่มเป็น4อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ยังมีพุงน้อยๆครับ
มาแล้วค่ะ ค่ะแหมยังไงก็หล่อตลอดอยู่แล้วคุณสุภาสินีนะคะสายสุดท้ายแล้วนะคะคุณสุภาสินีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะอาหารกัน
สุธานะคะ สุธาสินีค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีผู้จัดทั้งสามท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะปี
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านแล้วก็หล่อๆรวยๆสวยๆนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
ตลอดปีตลอดไปนะคะ
น้อมรับน้อมรับ ขอบคุณมากเลยค่ะขอให้พรนี้กลับไป
ขอบคุณครับ
จากใจคนอีสานนะคะ
สู่
คนหนองคายนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อผมคนหนองคายครับพี่
บอกค่ะ
แม่ละครับ
ค่ะ
คนที่ไหนคะ
คนพลพิสัยครับ
คน
บอกพี่ยูเซกาค่ะอยู่บึงโขงหลงค่
อ๋อ
โอ้
ะ
ครับโอ้ดีใจได้พ่อคนบ้าน
โห
โอ้ยดีใจหลาย
เดียวกัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนค่ะอย่าเพิ่ง
กำลังจะว่าไปเที่ยวหนองคายอยู่ทีเดียว
ค่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนค่ะเพราะยังมีคุณยนต์กับตาว
คุณโยนก็เป็นคนอีสานครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ก็ดีใจค่ะโอ้ครั้งแรกนะคะที่ได้ฟังเนี่ยค่ะพอดีว่างวันนี้ก็เลยได้
ครับผม
ค่ะ
ฟังค่ะ
ค่ะแล้วอาหารการกินเป็นอย่างไรบ้างคะไปไหน
ครับ
ทำ
มาทานอะไรมา
เป็นทุกอย่างนะคะพี่ทำเป็นหมดเลยนะคะเพราะว่าเคยไปเป็นกุ๊กตามร้านอาหารตาม
อ๋อ
นั่นนะคะตามบ้านก็เป็นนะคะพี่
อาหารอะไรคะอาหารอีสาน
ทุกอย่างค่ะอาหารอีสานอาหารไทยทำได้หมดเลยค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็มีฝีมือในเรื่องนี้แหละค่ะ
ครับ
อืมแล้วช่วงนี้
แต่ตอนนี้ก็แค่เป็นแม่บ้านธรรมดานะคะแต่ยังไม่มีครอบครัวนะคะแต่เป็นแม่บ้านตามบ้านนะคะ
ครับ
อ๋อก็สบายขึ้น
จากเป็นตอนนี้มาอยู่กับญาติที่บางบัวทองค่ะที่นนท์ค่ะ
ก็เรียกจะก็คงจะไม่เหนื่อยมากนักนะคะถ้ามาทำงานบ้าน
ทำนา ก็ ไม่เหนื่อยอะค่ะพี่แต่เมื่อก่อนนี้ก็จะเหนื่อยต้องคิดเรื่องกับข้าวเรื่องอาหารให้เขานะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มื้อละ3 4 4 5อย่างเนี้ยค่ะเราต้องคิดเองหมดเลย
ค่ะ
จัดเองหมดเลยนะคะพี่
แล้วอะไรที่ทำเยอะที่สุดคะทำบ่อยที่สุด
ทำบ่อยเหรอคะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็เป็นคนจีนแต่เขาก็ชอบทานอาหารทุกอย่างนะคะเขาอยากลองหมดเลยอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าอาหารอีสานเราด้วยพวกลาบพวก ต้มแกงพวกอะไรเนี่ยค่ะเขาอยากจะลองให้เราหมดเลยให้เราทำลองทำให้ทานหมดเลยนะคะพี่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็เลยไปอยู่เหนือก็ไปอยู่มาชอบอาหารเหนือเหมือนกันนะคะ
อืม ดีค่ะ ค่ะ
อยู่เหนือตะวันออกแล้วก็
ค่ะเวลาใกล้หมดแล้วค่ะคุณสุภาคะใครก็ขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวค่ะขอให้พรที่ให้เราเนี่ยคืนกลับไปหาคุณสุภาหลายๆเท่านะคะเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้นะคะ
จ้า ค่ะให้ทุกท่านเลยนะคะแฟนรายการทุกคนเลยนะคะ
ฝากเบอร์ไว้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดี
ขอบคุณครับ
จ้า
ค่ะค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณ
จ้าสวัสดีจ้า
สุภาสินีนะคะแหมต้องเบรกทั้งที่ยังพูดไม่จบต้องขออภัยด้วยเพราะว่าต้องกลับมาหาคุณยนต์อยากให้คุณยนต์ฝากอะไรไว้อีกนิดนึงค่ะก่อนไปเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ อย่างที่ว่าเนี่ยแหละครับจะกินอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ผมว่ากินอะไรไม่เป็นไรแต่ต้อง ออกกำลังกายเพื่อให้ทุกอย่างมัน balance ในร่างกายนะครับยิ่งแก่ขึ้นไปเนี่ยร่างกายเรายิ่งเคลื่อนไหวน้อยแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
การทำงานของร่างกายมันก็จะเสื่อมลงไปเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นของเหลือหมดแล้วครับซึ่งจะสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะช่วงตรงกลางนะครับ
อือ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณยนต์คะถ้ามีทริปไหนที่จะพาพวกเราไปได้หรือว่าคนที่สนใจอยากจะไปด้วยได้ก็บอกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้น ครับผมครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับผม
ครับพี่ยนต์
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ยนต์
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณสุริยนต์จองลีพันธ์จากทุ่งแสงตะวันนะคะ
ทุ่งแสงตะวัน ครับผม
คุณขามีอะไรเดี๋ยวกว่าจะพบกันอีกทีก็เสาร์หน้าเนี่ย
ครับ
นะคะ
ก็วันนี้ก็เลือกตั้งผู้ว่ากทมก็อยากจะให้ทุกท่านนะฮะเชิญชวนไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะฮะ
อืม ใช่ อ่าฮะ
อย่าเสียสิทธิ์นะครับ
ค่ะไปให้ได้นะอย่า
ครับ
หิวก็ไปเลือกตั้งก่อนเข้าไปกิน <laughs> แต่อย่าให้ถึงกระดาษแสบท้องนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วเราก็จะได้พ่อเมืองคนใหม่มาดูแลจังหวัดของเราให้เป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ของโลกเลยนะคะ
ครับแล้วก็ เต็มไปด้วยคุณภาพ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณคุณกฤษณพงศ์กำลังเอกซึ่งยังอยู่ข้างนอกยังรอเราอยู่นะคะขอบคุณคุณขาบสุทธิพงศ์สุริยะเสาร์หน้าเราพบกันเหมือนเดิมนะคะตั้งแต่รายการ
ครับ ครับ
8 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาช่วงสุดท้ายครัวของขาบวันนี้ขอบพระคุณมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเลือกตั้งนะคะ
ครับ